นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ดีใจจริงๆตื้นใจตื้นตันใจผมไม่เคยตื่นเต้นกับอะไรมาก่อนเลย พยายามมาปรับตัวปรับต่างๆเพราะรู้ว่าทุกคน <laughs> พูดพูดจนเขินเลยนะเนี่ยนะ อะไรก็ดีไปทั้งหมดเลยนะถ้าผมก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะผมต้องมาพรรคการเมืองหรือเปล่าผมคิดแล้วคิดอีกนะตอนนี้ก็ตัดสินใจแน่นอนนะครับจริงๆแล้วถ้ารู้แบบนี้นะมานานแล้ว วันนี้ก็ถือโอกาสมาพบกับพวกเรา แล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของผม ในการที่สมัครเป็นสมาชิก พรรคการเมืองและพรรคการเมืองที่ผมสมัครตัดสินใจครั้งนี้คือพรรค รวมไทยสร้างชาติ ทุกท่านคงคุ้นเคยกับผมมาแล้วนะครับผมอยู่กับท่านมาหลายปีแล้วนะ คงจำหน้าได้เนาะนะ วันนี้ผมก็อยากจะเรียนว่า ยังไงผมก็รับลบภาคภาพลักษณ์ของเราไม่ได้เพราะผมเป็นทหารมาทั้งชีวิตแต่ผมว่าปรับตัวมาตลอดทุกปีทุกปีที่ผ่านมาใช่ไหมพยายามมาปรับตัวปรับต่างๆเพราะรู้ว่าทุกคน <laughs> พูดพูดจนเขินเลยนะเนี่ยนะ อะไรก็ดีไปทั้งหมดเลยนะ ที่นายกมีวันนี้ได้เพราะพวกเรา ทั้งทั้งคนที่อยู่ในนี้และอยู่ข้างนอกทั้งหมดอ่ะ เพราะเราคือประเทศไทย นะครับคือประเทศไทย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ดีใจ จริงๆตื้นใจตื้นตันใจผมไม่เคยตื่นเต้นกับอะไรมาก่อนเลย สารภาพจริงๆเมื่อกี้พูดกับบรรดา ผู้บริหารพรรคอะไรทั้งหมดผมบอกผมผมตื่นเต้น นะปกติผมไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วใช่ไหม เป็นทหารมาทั้งชีวิตกลัวอะไรได้ไงใช่ไหมแต่วันนี้ผมกลัวความรักที่ผมได้รับจากท่าน และความรักที่ผมให้กับท่าน มันจะเพียงพอกันไหม นะเพราะผมรักทุกคนรักทุกคนจริงๆสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องยึดมั่นในอะไรในอะไร ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ใช่ไม่ใช่ นี่คือหัวใจของคนไทยทั้งชาติ นะเพราะฉะนั้นสถาบันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนนะครับ ผมเรียนไปแล้วว่าผมเป็นทหารมาทั้งชีวิตผมผ่านถวายสัตย์ปริญญาไม่รู้กี่ครั้ง ผมได้รับการสั่งสอนมาจะต้องซื่อสัตย์สุจริต วันนี้ที่มาวันนี้ความมุ่งหมายของผมก็คือว่า ผมจะมา พบท่าน นะ เพื่อจะดูที่ว่าเอ๊ะเรายังคงรักกันเหมือนเดิมไหม ผมก็ได้คำตอบ ในห้องนี้ก็ เยอะเยอะ จริงๆผมไม่เคยเจอคนเยอะแบบนี้ ในสถานที่เดียวกันส่วนใหญ่ก็เจอทางโทรทัศน์บ้างทางสื่อเว็บไซต์อะไรบ้างกันแล้วแต่แต่วันนี้ถือว่าทุกคนมาด้วย ใจ เอ๊ะ จะขายตื่นเต้นแล้วนะเนี่ย บางทีเครื่องมันร้อนเร็วนะนายกอะ เนาะ ปกติใช้ซูเปอร์หรือออกเทนไม่ต้องเป็นดีเซลละช้าๆหน่อยบางที อุณหภูมิมันขึ้นเร็ว แต่นายกมีหัวใจตรงนี้ไง เราจะต้องผมก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะผมต้องมาพรรคการเมืองหรือเปล่าผมคิดแล้วคิดอีกนะ คิดมาเป็นเป็นเดือนหลายเดือนแล้วล่ะนะวันนี้ก็ตัดสินใจแน่นอนนะครับจริงๆแล้วถ้ารู้แบบนี้นะมานานแล้ว คือผมไม่แน่ใจไง เอ๊ะจะมีคนรักเหลือ รักให้ผมเหลืออยู่หรือเปล่าเนี่ยอย่าเป็นคนขี้เบื่อเร็วนักป้านี่นะอยุธยาเนี่ย กองเชียร์กองเชียร์หรือเปล่าเนี่ย บอกนายกปากหวานปากหวานแต่จริงใจ การที่ผมมาวันนี้ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะผมมามาทำไมเพราะอยากเป็นหรือไง อยากเป็นอะไรต่อหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะ ไม่ใช่ผมอยากเป็นใหญ่ไม่อยากมีอำนาจอำนาจผมมีมาเยอะแล้ว อำนาจผมมีมาทั้งชีวิตของผม นะในหน้าที่ราชการของผมเพราะฉะนั้นอำนาจมันจะมาพร้อมความรับผิดชอบ ถูกไหม การมีอำนาจต้องใช้อำนาจให้ถูกต้อง ให้เป็นธรรม ให้เป็นตามกระบวนการ แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่ใช่เพราะอยากเป็นไม่อยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่ไม่อยากได้ผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้นผมยืนยันผมไม่เคยรับผลประโยชน์ใครทั้งสิ้น แล้วผมจะไม่พูดคนเหล่านี้ นะเพราะเพราะเพราะ เพราะอะไร นึกถึงพวกเราไง วันนี้ที่มายืนตรงเนี้ยเพราะผมเคารพในกระบวนการ ประชาธิปไตยของประเทศไทย ใช่ไหมแล้ววันนี้ที่มาเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าผมอยากจะมาอยู่ต่อ แต่ผมมาพูดกับพวกเราทุกคนว่าประเทศไทยต้องไปต่อใช่ไม่ใช่